สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาเครี่บอยรุ่นซีรีส์ห้าครับ คันนี้เป็นกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สี่ประตูครับผม ใส่หลังคารุ่นซีรีส์ห้าแต่ง rack หลังคาด้านบนครับ rack วางของ ไว้วางกระเป๋าวางสัมภาระเก็บของด้านบนได้ครับ ด้านท้ายมีไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก๋ง มีลูกกุญแจล็อกท้าย ด้านในคันนี้แต่งพัดลมสองตัวครับผมซ้ายขวาเผื่อมีคนนั่งด้านหลังเปิดช่วยระบายความร้อนได้ครับ อ่าติดตั้งไม่เจาะตัวถังรถเหมือนเดิมครับผม นี่แบบนี้เลย ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผมคันนี้กระบะฟอร์ดสี่ประตูครับส่งงานสวยๆอีกคันครับผม